สวัสดีค่ะ Royal Master ซงอึนกยองค่ะ ยินดีที่ได้พบนะคะ ก็ขอต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับ Auto Sales Master ใหม่ที่ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทุกคนลำบากกันมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นทำอะโทมี่จนมาถึงตำแหน่งนี้ได้ คงต้องสู้กันอย่างเหงาๆคนเดียว และอาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียใจเยอะ อยากจะปรบมือดังๆให้กับทุกคนที่อดทนต่อสู้มาจนถึงจุดนี้ได้ค่ะ เมื่อทุกคนมาถึงตำแหน่งนี้แล้ว เพื่อให้ทุกคนได้กลายเป็น ออโต้เซลล์มาสเตอร์ แบบมีเงินเหลือใช้อย่างรวดเร็ว และเป็น ออโต้เซลล์มาสเตอร์ อย่างสมบูรณ์แบบให้ได้ เราต้องช่วย support อย่างตั้งใจให้เขามาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เช่นกันใช่ไหมคะ ต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จได้คะ ถ้าระบบมันถูกสร้างไว้แล้ว เราแค่ทำยังไงคะ เราก็แค่ใช้ประโยชน์จากมันอย่างกระตือรือร้นค่ะ แนะนำระบบให้กับ partner อย่างกระตือรือร้น เพื่อให้พวกเขาสามารถทำภารกิจได้อย่างราบรื่น ถ้าเราตั้งใจช่วยและติดตามผลกับพวกเขา เราก็จะได้ลูกค้าประจำที่เราหวังไว้ และเกิด partner ขึ้นในระบบได้ ฉันคิดอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ฉันได้ในวันนี้ ฉันอยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องหนึ่งค่ะ เวลาเราทำงานอะไร มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับวิธีเลยค่ะ นั่นก็คือความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ ทุกคนตอนนี้เป็น leader ที่จะต้องนำทีมแล้ว และเป็น leader ที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อทีมค่ะ ธุรกิจอะโทมี่นั้น เราจะนำทีมแบบไหนด้วยบรรยากาศอย่างไร ตัวคุณต้องเป็นคนที่ต้องคิดเรื่องนี้มากกว่าใคร เรามาใช้ชั่วโมงนี้คิดไปพร้อมกันกับฉันดูนะคะ ธุรกิจอะโทมี่เกี่ยวข้องกับคนทั้งหมดค่ะ คนรวมกันกลายเป็นทีมของเรา หากคนเหล่านั้นอยากจะเข้ามาอยู่ในทีมของเรา และคนที่จากทีมไปด้วยเหตุผลต่างๆ หากพวกเขาอยากจะกลับมาเข้าทีมเราอีกครั้ง ถ้าทีมเราเป็นแบบนี้ ทีมก็คงจะเติบโตไปได้ด้วยดีเองไม่ใช่เหรอคะ แต่เมื่อคนมาเจอกันแน่นอนว่าจะต้องเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ เพราะแต่ละคนมาจากต่างสิ่งแวดล้อม การเป็นอยู่ความคิดก็ต่าง เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งธุรกิจเรารวมคนเหล่านี้แล้วทำงานร่วมกัน เพราะเราต้องรวมตัวกันทำงานกับคนหลายๆคน เราจะต้องคิดว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว แต่การที่เราจะคลายความขัดแย้งนั้นได้อย่างชาญฉลาดแค่ไหน มันส่งผลต่อความเร็วในการเติบโตของทีมมากๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง และจะต้องแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร แม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูด้วยกันค่ะ อย่างแรกค่ะ อย่าโลภกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า หลังจากเริ่มทำอะโทมี่เราจะตั้งใจสร้างซ้ายขวาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ และหวังว่าจะมี partner เกิดขึ้นสักคน เมื่อมี partner ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเกิดขึ้น เขาก็จะเริ่มสร้างผู้บริโภคใช่ไหมคะ ก็จะทำให้คะแนนฝั่งหนึ่งของเราเปลี่ยนไปค่ะ จะมีบางคนที่หันไปโฟกัสอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้ตัวเอง matching ได้ค่าคอมมิชชั่น เมื่อเวลาผ่านไปคิดว่า partner เขาจะรู้เรื่องนี้ไหมคะ รู้อยู่แล้วค่ะ แล้วคุณลองคิดในมุม partner ของคุณดูสิคะ เขาจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าเป็นฉัน ฉันคงไม่อยากทำงาน ไม่มีแรงจะทำต่อ รู้สึกเหมือนถูกหักหลัง <laughs> ไม่เป็นไรเหรอคะ ใช่ค่ะ เวลาเกิด partner เขาก็กำลังเริ่มหัดเดินเอง เขากำลังจะเริ่มเดินได้ หากเราทิ้งเขาไปเลยแล้วโฟกัสเพื่อให้ตัวเอง matching เขาจะไม่พอใจค่ะ และจะหยุดทำงานค่ะ ฉันไม่ได้บอกให้คุณไม่สนใจฝั่งที่น้อยกว่า หรือบอกให้ดูแลแต่ partner นะคะ เวลาที่เรามี partner ใหม่ที่เขากำลังจะลองทำธุรกิจ ฉันอยากให้คุณทำงานร่วมกับเขา จนกว่าเขาจะเดินได้อย่างมั่นคงค่ะ ข้อที่2อย่าให้สัญญาในสิ่งที่รับผิดชอบไม่ได้ คุณทำข้างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวอีกข้างฉันทำให้ เคยได้ยินแบบนี้ไหมคะ คุณห้ามพูดแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ต่อให้มีใครพูดกับคุณ คุณก็อย่าเชื่อเด็ดขาดค่ะ เราจะต้องทำให้ซ้ายขวาของเรา matching กันถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมคะ เมื่อเราฟังแล้วเชื่อแบบนั้น เราจะทำฝั่งหนึ่งอย่างตั้งใจ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเติบโตขึ้น หากมองในมุม partner จะมองว่าฝั่งหนึ่งกำลังจะกลายเป็นฝั่งที่มากกว่าอยู่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะถามคำถามหนึ่งนะคะ มีใครสามารถสมัครสมาชิกและลงคะแนนใส่ฝั่งที่ใหญ่กว่าไปเรื่อยๆได้บ้างเหรอคะ ไม่มีเลยสักคน สิ่งที่เราทำไม่ได้ เราจะไปสั่งให้คนอื่นทำไม่ได้ค่ะ นี่พูดในทั้งมุม partner และพูดในมุมของสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ไม่สามารถรับผิดชอบฝั่งหนึ่งของเราได้ไปตลอดแล้วค่ะ ซึ่งตำแหน่งนั้นเรากำลังจะไปถึงค่ะ เราจึงให้สัญญากับ partner ไม่ได้ว่าเราจะทำฝั่งหนึ่งให้พวกเขา ดังนั้นการไม่สัญญาอะไรกับสิ่งที่เราทำไม่ได้น่าจะดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 อย่าบริหารดูแล แค่ทำให้เห็นก็พอ ในบรรดาพวกคุณ คนที่ยังไม่เป็น Auto Sales Master อย่างสมบูรณ์ เราจะต้องออกไปลงพื้นที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งใดก็ตามค่ะ มีจำนวน partner เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่คะแนนไม่เพิ่มขึ้นเลย เคยเจอทีมแบบนี้ไหมคะ มีนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ระหว่างที่ตั้งใจสร้างผู้บริโภคจนเกิด partner ขึ้นมา กลับเปลี่ยนเป็นโหมดบริการทีมทันทีค่ะ หยุดสร้างผู้บริโภค เพราะเห็นว่ามี partner แล้ว ตั้งใจอบรม partner อย่างเดียว ด้วยใจที่อยากให้ partner ทำงานที่เราเคยทำทำแทนเรา เมื่อเกิดการซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดเหตุการณ์ที่คนเยอะ แต่ว่าคะแนนไม่เยอะค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งอะไรนั้น คนที่ยังเป็น Auto Sales Master ไม่สมบูรณ์แบบ ฉันอยากบอกทุกคนว่าเราจะหยุดลงพื้นที่จริง เพื่อหาผู้บริโภคไม่ได้ค่ะ ข้อที่ 4 แม้ไม่มีความสามารถ เพราะเราทำด้วยกันจึงสามารถสำเร็จได้ พูดกันบ่อยใช่ไหมคะ อย่ามัวแต่พูดค่ะ ฝั่งที่สปอนเซอร์ช่วยดูแลให้ ฝั่งนั้นแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ก็มี partner บางคนที่ไม่สามารถสร้างทีมฝั่งที่น้อยกว่าได้ จนน่ากังวลเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คนเหล่านั้นไม่มีรายได้ค่ะ ฉันทำตั้งข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่งเธอก็ต้องทำเองสิ มีคนที่คิดแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าทุกคนคะ ถ้าเขาอยู่ในระบบและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะทำฝันให้เป็นจริง และตั้งใจทำงานกับทีม ถ้าเขาเป็น partner แบบนี้ ฉันคิดว่าเราควรจะคิดถึงการทำให้ซ้ายขวาของเขาสมดุลค่ะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียว เราต้องให้ซ้ายขวาของเขาสมดุลกัน partner เขาจะรู้สึกได้ว่าเราทำเพื่อเขา และคิดว่างานนี้คืองานที่ทำร่วมกัน ดังนั้นเราอย่าไปคิดแค่ฝั่งเดียวของเขาค่ะ เราต้องดูความสมดุลของซ้ายขวาเขาด้วย ตัวเราเองถ้าอยากให้ซ้ายขวาสมดุล เราก็ต้องให้ partner ทั้งซ้ายและขวาของเรา matching ด้วยค่ะ แล้วองค์กรจะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ และถ้าหากเขาตามการขึ้นตำแหน่งของเราไม่ทัน ฉันก็ไม่อยากให้เราสร้างบรรยากาศเหมือนการแบ่งกลุ่มกันค่ะ เพราะจะมีบางทีมที่อยากจะทำตำแหน่งด้วยกัน แต่องค์กรเขายังไม่พร้อมจริง ๆ ค่ะ เราจะต้องรู้จักที่จะรอทีมแบบนั้นด้วยค่ะ แต่มันต่างกันนะคะ ระหว่างทีมที่ทำได้แต่ไม่ทำกับทีมที่ยังไม่พร้อมจริง ๆ ฉันคิดว่าหัวหน้าทีม คือคนที่สามารถดูแลสมาชิกในทีมได้อย่างทั่วถึงค่ะ แล้วก็จะมีทีมที่เราต้องเร่งความเร็วให้เขา และทีมที่ต้องค่อยๆเติมเต็มให้ฐานมั่นคงก่อนค่ะ ทุกคนคะ สมัยเรียนทุกคนเคยวิ่งผลัดกันใช่ไหมคะ วิ่งผลัดจะมีช่วงที่เราต้องส่งไม้ผลัดกันใช่ไหมคะ คนวิ่งคนหนึ่งกำลังถือไม้ผลัดวิ่งค่ะ ถ้าคนนั้นวิ่งไปเหนื่อยรู้สึกหมดแรง แล้วคนวิ่งคนถัดไปต้องทำยังไงคะ เขาต้องวิ่งถอยหลังไปเพื่อรับไม้ต่อใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่วิ่งมาอย่างเร็วเลย เราต้องทำยังไงคะ เราต้องวิ่งไปข้างหน้าเพื่อรับไม้ต่อค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ เราจะคุมทีมด้วยความเร็วหรือวิธีที่เหมือนกันไม่ได้ค่ะ ถ้าทุกคนคิดแบบนี้น่าจะหาคำตอบได้นะคะ ทุกคนมีความเร็วที่ต่างกัน ถ้าเราคิดว่าเป้าหมายคือการทำให้ทุกคนเข้าสู่เส้นชัยได้สำเร็จ คุณก็คงหาคำตอบจากเรื่องนี้ได้ค่ะ เราได้เห็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกันไปแล้วนะคะ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกค่ะ มันจะมีทั้งปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่เข้ามาหาเราค่ะ วันหนึ่งระหว่างที่ฉันคุยกับ partner อยู่ มีนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ พูดว่าจะบ้าตายเพราะคนคนนี้จริงๆ ไม่รู้ทำไมถึงทำแบบนั้น เขาก็ระบายออกมาค่ะ คนที่เป็นสปอนเซอร์ของเขา มองแล้วก็ยิ้มแล้วพูดว่า เมื่อก่อนเธอก็เป็นแบบนี้ แล้วก็หัวเราะไปด้วยกันค่ะ แต่สปอนเซอร์ข้างบนต่อไปอีก มองสปอนเซอร์ของเขา แล้วก็ยิ้มค่ะ ความหมายของรอยยิ้มนั้นคืออะไรคะ เมื่อก่อนเธอก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ใช่ไหมคะ สิ่งที่ฉันต้องการจะพูดถึงก็คือ เราต่างคนต่างก็ไม่สมบูรณ์แบบมารวมตัวกันค่ะ ทั้งทำพลาดและอาจจะสร้างความขัดแย้งกันได้ทั้งนั้นค่ะ แต่เราเรียนรู้จากระบบ เมื่อเราเรียนไป เราก็จะเปลี่ยนและทำให้เราเติบโตขึ้นได้ค่ะ แล้วมันก็ถึงเวลาที่เราคิดได้ว่าเราจะทำตัวแบบนั้นไม่ได้ เราต้องทำใจให้สบายลง แล้วให้เวลาจนกว่าเขาจะปรับปรุงตัวเอง เราต้องรู้จักรอเขาค่ะ เราจะต้องคลายความขัดแย้งก่อน องค์กรถึงจะเติบโตไปได้ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องพยายามค่ะ สิ่งสำคัญที่ใช้แก้ไขปัญหาความขัดแย้งก็คือ การสื่อสารค่ะ การสื่อสาร จากที่ฉันเรียนรู้มา สิ่งที่เป็นพื้นฐานของการสื่อสารนั่นก็คือการฟังค่ะ ถ้าเราพร้อมที่จะฟังเขาทุกเรื่อง เขาอยากจะพูดให้เราฟังค่ะ ถ้าเราสามารถฟังเรื่องของเขาได้ เราจะรู้ว่าเขาลำบากเรื่องอะไร แล้วเราก็จะพิจารณาได้ว่าเขาโกรธเพราะเรื่องอะไร เราต้องหามันให้เจอถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ตรงกับความคิดของเราก็ตาม เราต้องเปิดใจฟังเขาอย่างอิสระค่ะ ขอให้ทุกคนสื่อสารกันให้ดีนะคะ ทั้งพวกคุณเองหรือฉันเอง เวลาเราทำงานยังไงก็ต้องเจอกับเรื่องลำบากอยู่แล้ว ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถึงอย่างนั้นเราต่างก็มีเหตุผลที่จะต้องทนสู้ต่อไปให้ได้ ฉันทนเอาชนะมันมาจนถึงวันนี้ได้ยังไง วันนี้ฉันจะบอกวิธีของฉันให้ทุกคนฟังค่ะ และนั่นก็คือ การใช้คำพูด ประกาศไปก่อนแล้วเอาตัวเองไปอยู่ปลายหน้าผาทำให้ตัวเองต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดออกไปค่ะ ตอนที่ฉันเป็น Auto Sales Master ที่มีรายได้พอเหลืออยู่ ฉันก็ประกาศกับแม่ไปค่ะ แม่คะ เดี๋ยวทุกเดือน ฉันจะให้แม่เดือนละ 15,000 ฉันอยากให้แม่ลาออก อย่างที่ทุกคนทราบว่าต่อให้คุณเป็น Auto Sales ที่มีรายได้มากหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีเงินเหลือเยอะมากใช่ไหมคะ ต้องสปอนเซอร์เยอะขึ้น partner ก็เพิ่มขึ้น ต้องไปไหนมาไหนเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ฉันพยายามอย่างมากที่จะไม่ลืมเหตุผลที่ทำงานนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าถ้าสำเร็จแล้ว เวลามีเงินเยอะจะเอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่คนคิดเรื่องนี้กัน แต่สำหรับฉัน เหตุผลที่ฉันเลือกงานนี้ ฉันจะต้องทำมันให้สำเร็จเป็นสิ่งแรกค่ะ แล้วแม่ฉันฟังที่ฉันพูดแล้วก็เชื่อ แม่ฉันทำยังไงคะ ไปลาออกจากงานที่ทำเลยค่ะ แม่ลาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันต้องทำยังไงคะ ฉันก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไปค่ะ อะโทมี่เลยไม่ใช่งานที่ฉันจะทำก็ได้ หรือไม่ได้ทำก็ได้อีกต่อไป แต่กลายเป็นงานที่ฉันจะเลิกทำไม่ได้ค่ะ ฉันพยายามอย่างตั้งใจเพื่อรักษาสัญญานั้นค่ะ เมื่อทำแบบนั้นไปทำให้ฉันได้เข้า Leader Club แล้วฉันก็พูดไปก่อนอีกแล้วค่ะว่า แม่คะ ทุกเสาร์อาทิตย์ ฉันจะให้แม่อีก 15,000 บาทค่ะทำให้แม่ฉันทุกวันอังคารจะรอเงินเข้า 15,000 บาทแบบนี้แหละค่ะ ฉันต้องทำยังไงคะ ฉันก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดค่ะ ฉันก็ทำแบบนั้นอย่างตั้งใจมาตลอดค่ะ เมื่อเป็นอย่างนั้นใจของฉันก็เริ่มคิดขึ้นมาค่ะ ฉันก็คิดขึ้นมาเองว่า แบบนี้ให้แม่เดือนละ 30,000 บาทก็น่าจะได้แล้วมั้ง โดยปกติเวลาฉันบรรยาย ฉันจะย้ำอยู่เรื่องหนึ่งเสมอค่ะ ว่าสปอนเซอร์เวลาเขียน life scenario การที่เราโชว์ให้เห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปตาม life scenario เป็นวิธีแสดงวิสัยทัศน์ที่ดีที่สุด ฉันพูดแบบนี้เสมอค่ะ ซึ่ง life scenario ที่ฉันเขียนทุกเดือนคือ การให้เงินพ่อแม่เดือนละ 30,000 บาทค่ะ ซึ่งนั่นฉันรู้ดี แล้ว partner ก็รู้เรื่องนี้ดีทุกคนค่ะ แล้วแบบนี้ ฉันต้องทำยังไงคะ ก็ต้องทำให้ได้เพราะฉันพูดแบบนั้นตลอด ทำให้สิ้นปี 2018 ระหว่างที่ฉันกำลังคิดหนักว่าปี 2019 ฉันจะทำธุรกิจยังไง ฉันเลย คิดถึงสิ่งแรกที่ทำให้ฉันมาทำงานนี้ ฉันตัดสินใจว่าจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ partner เห็นให้ได้ แล้วฉันก็โทรหาแม่ใหม่ค่ะ พูดว่ายังไงคะ ฉันบอกแม่ว่าจะให้ 25,000 ทุกอาทิตย์ค่ะ เมื่อทำแบบนี้ ทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ทำฝันได้สำเร็จค่ะ เพื่อรักษาสัญญาหรือคำพูดที่ฉันพูดเอาไว้ทำให้ฉันต้องตั้งใจมากกว่าเดิม และด้วยสภาพแวดล้อมบังคับให้ล้มเลิกไม่ได้ มันทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ และมาถึงจุดนี้ได้ ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นเคล็ดลับของฉันค่ะ เมื่อฟังเรื่องของฉันแล้ว รู้สึกว่างานยากจังไม่ง่ายเลย คิดแบบนี้หรือเปล่าคะ ถ้ามองในภาพรวมแล้ว เวลาที่เราต้องใช้โฟกัส มันไม่ได้นานเลยล่ะค่ะ ยังไงพวกเราก็เป็นคนที่ต้องเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่แล้ว ในช่วงเวลาเหล่านั้น เราต้องเจอคนหลายๆ คน ต้องแชร์ความรู้สึกกัน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆของเราสามารถเป็นพลังให้กับใครบางคนได้ค่ะ ถ้าเป็นงานที่สามารถช่วยให้พวกเขาทำฝันให้เป็นจริงได้ จะมีชีวิตที่งดงามกว่านี้อีกไหมคะ ซึ่งธุรกิจอะโทมี่คือธุรกิจแบบนี้ค่ะ มีบางคนจะทราบดีว่า เมื่อก่อนตอนที่ท่านดร.ลีบรรยาย ฉันเคยร้องเพลงในงานสัมมนาค่ะ ตอนเด็กๆ ฉันมีฝันอยากจะเป็นนักร้องโอเปร่า แต่ฉันก็ต้องล้มเลิกความฝันนั้น เพราะฐานะทางบ้านค่ะ หลังจากโตขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากคนรู้จัก ทำให้ฉันสามารถเข้ามหาวิทยาลัยไปเรียนเอกขับร้องได้ แต่ระหว่างที่เรียนไปด้วยฐานะทางบ้านก็ต้องล้มเลิกไปอีก ฝันที่จะตามหาเสียงของฉัน หาเสียงที่ดีและเพราะของฉันต้องจบลง ฉันรู้สึกเสียดายมากเลยล่ะค่ะ เพราะฉันก็ พยายามฟังนักร้องโอเปร่าชื่อดัง แล้วเลียนเสียงตามอยู่ตลอด ระหว่างที่ฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับการขับร้อง เพื่อปลอบใจตัวเอง สปอนเซอร์ก็โทรมาหาฉันค่ะ บอกว่าสำนักงานใหญ่กำลังหานักร้องโอเปร่า เดี๋ยวฉันจะใส่ชื่อคุณไป ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะ แต่ถ้าได้คุณตอบตกลงเลยนะ เขาบอกฉันอย่างนั้นค่ะ ฉันชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เลยไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมาก ตอบตกลงทันทีค่ะ เป็นที่น่าตกใจมาก ที่สำนักงานใหญ่ติดต่อกลับมาค่ะ ให้เตรียมเพลงเพลงนั้นเพลงนี้มาที่ไหนกี่โมง ฉันก็ตั้งใจเตรียมตัวแล้วไปค่ะ แต่เมื่อขึ้นเวทีฉันตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ตัวเลยว่าร้องอะไรไป รู้ตัวอีกทีก็จบเพลงแล้ว และระหว่างที่ฉันลงเวที ฉันก็คิดอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่ที่ของฉัน ฉันจะต้องบอกเขาว่าฉันทำไม่ได้ คิดแบบนั้นแล้วก็ลงจากเวทีไป แต่เหมือนท่านดร.ลีอ่านใจของฉันได้เลยค่ะ ท่านพูดแบบนี้กับฉันค่ะ ในบรรดาสมาชิกอะโทมี่ ต้องมีคนที่จบขับร้องจากมหาวิทยาลัยดังๆมาอยู่แล้ว ต้องมีสมาชิกหลายคนที่มีความสามารถเยอะแยะ แล้วจากที่ผมฟังคุณร้อง คุณก็ไม่ได้ร้องดีขนาดนั้น คนที่ไม่ได้จบเอกขับร้องอย่างคุณ ทำไมถึงได้โอกาสนี้รู้ไหมครับ คำตอบก็คือ เพราะคนที่อยากจะขึ้นเวทีนี้ด้วยใจปรารถนาและใฝ่ฝันอย่างแรงกล้า ก็คือคุณ คุณก็เลยได้โอกาสนี้ครับ อย่าคิดจะถอย คิดว่าจะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไรดีกว่าครับ ท่านพูดแบบนี้ค่ะ ฉันกลับไปแล้วไปหาอาจารย์ติวตัวต่อตัวค่ะ แล้วฉันก็ได้อาจารย์ติวสอนขับร้องค่ะ ทำให้หนึ่งในความฝันที่ฉันเขียนใน Life Scenario กลายเป็นจริงค่ะ มันมีคำพูดที่ว่า ถ้าเราทำความฝันเป็นจริง เราก็จะกลายเป็นฝันของใครบางคน นี่เป็นความจริงที่ฉันรู้มาในภายหลังว่ามีหลายคนที่เห็นฉันขึ้นเวที แล้วฝันอยากจะขึ้นไปบนเวทีบ้าง จึงตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่ ฉันรู้มาว่ามีหลายคนเลยล่ะค่ะ คนธรรมดาอย่างฉันได้ให้ความหวังกับใครสักคน ได้มีชีวิตที่มีคุณค่า ธุรกิจให้ชีวิตแบบนี้กับเราได้ค่ะ พวกคุณก็เหมือนกันค่ะ จงเขียน Life Scenario ให้ดูมีเสน่ห์ แม้ตัวเราเห็นก็จะต้องตกหลุมรัก หวังและฝันอย่างชัดเจน แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำวันนี้ เราก็ค่อยๆทำให้สำเร็จไปเรื่อยๆ ฉันมั่นใจว่าวันที่คุณทำฝันนั้นสำเร็จจะมาถึงแน่นอนค่ะ ทุกคนที่เลือกอะโทมี่และมายังจุดนี้ได้ ฉันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังวาดฝันเพื่อสร้างชีวิตที่เท่สุดๆ และคนที่ตั้งใจสู้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ